สวัสดีครับผมช่องของ มิสเตอร์โย Farm ครับผมวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดู แหล่งที่เก็บควายนะครับ ตอนเย็นๆนะครับผม หลังจากเอาไปเลี้ยงแล้ว ก็จะมาพักไว้ตรงนี้นะครับ มาเก็บไว้ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นแหล่งเก็บควายนะครับ มาไว้ในป่าเลยนะครับ ก็มี เป็นเจ้าเจ้าไปนะครับ ของใครของมันนะครับผมนี่ครับ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยครับ นี่นะครับผม เก็บไว้ในป่าอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ของใครของมันนะครับผม ด้านบนนั้นก็จะมีอีกหลายๆเจ้านะครับ นี่ก็มีฟาง เตรียมฟางเตรียมอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม นี่ครับ ตัวละหลายแสนเหมือนกันนะครับควาย นี่ครับ เอามาเก็บไว้ตรงนี้นะครับผม ทำคอกทำล้อม ของใครของมันนะครับ นี่ครับ มีหลายร้อยตัวนะครับ นี่เลยนะครับ พรุ่งนี้เช้าก็จะมา เอาออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ถ่ายท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม อะไรครับ นี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งครับที่เก็บควายนะครับ เก็บควายไว้นะครับผม นี่นะครับ ควายก็จะนอนอย่างนี้แหละครับ ฝนตกแดดออกก็อยู่ได้นะครับผม สบายมากครับนี่ครับ นี่ก็เก็บ พวกนี้ก็จะเก็บขี้ ตากแล้วก็ใส่กระสอบไว้ขายนะครับนี่ นี่เลยนะครับ นี่คือแรงเก็บควายนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ถ่ายท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับ นี่ครับอยู่ในป่าเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับ สวยงามเลยครับ นี่ครับ นี่ครับอยู่ในป่า มีหลายๆเจ้านะครับผม ข้างในก็จะมีอีก ครับ ครับ ฝากท่านผู้ชมดูได้ครับ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดู ไปนะครับ